สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ชี้ทางรวยกับผมกายพลินครับ วันนี้ห้ามพลาดครับ เพราะผมมีทีเด็ดที่จะมานำเสนอพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ นั่นก็คือวิธีคิด คิดอย่างไรถึงจะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเรา แล้วก็เพื่อนรอบข้าง มีคำตอบทุกแง่ทุกมุมครับ ขณะนี้ผมนั่งอยู่กับดรสมชายหัชลีละหานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับ ห้ามพลาดทุกช็อตนะครับ สวัสดีครับ ดรสมชายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ดรครับ คนส่วนใหญ่นะทำงานเก่งเก่งทำงานเป็น แต่คิดไม่เป็นไอ้ตรงนี้มันจะเป็นอุปสรรคต่อการสำเร็จไหมต่อความสำเร็จไหม
ครับก็เป็นหัวใจเลยนะครับเพราะว่านักคิดในโลกนี้เนี่ยนะครับที่เขาได้คิดคิดคิดเนี่ยก็มีเยอะนะครับ
อ่า
ถ้าพูดถึงความคิดเนี่ยหลายคนเขาบอกโอ้โหทุกวันฉันคิดอะไรที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่เสมอนะฮะคิดทุกวันเลย
อ่า ครับ
แต่สิ่งที่คิดเนี่ยมันได้ทำไหม
อืม
คิดแล้วมันเป็นรูปธรรมไหม คิดแล้วสามารถใช้เอาความคิดนั้นมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้ไหม อันนี้สำคัญนะฮะ
ครับ อ่า
อันนี้ไอ้วิธีการที่พัฒนาความคิดไปสู่ความเป็นรูปธรรมจับต้องได้และให้เป็นเรื่องจริงเนี่ยนะครับมันก็มีวิธีการ แต่อยากพูดให้ฟังนี้ก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับบางความคิดของผู้คนเนี่ยนะครับได้คิดคิดคิดก็บอกคนหนุ่มสาวนี่คิดเยอะมาก
อืม
พอคิดกลางคืนหลับไปตื่นเช้ามาก็ความคิดนั้นก็หายไป
ลืมไป
ลืมไปก็ไม่ได้พูดอะไรต่อก็ให้มันคิดไปแล้วก็เก็บไปฝันก็แล้วแต่นะฮะ
อ่า
ความคิดอาจจะเป็นฝันก็ฝันที่ฝันลอยๆอ่านะครับ
ฝันมันไม่เป็นจริงอยู่แล้วอ่า
ก็ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะก็หายหายไปจากสิ่งที่เราได้คิดก็เป็นการใช้พลังงานโดยสิ้นเปลือง
ครับ
นะต้องพอต้องพูดอย่างนี้นะฮะเพราะบางครั้งก็บอกโอ้ไปนึกถึงการใช้พลังงานโอ้พลังงานบ้านเราก็ใช้กันพยายามจะหาพลังงานทดแทนนู่นนี่แต่ลืมไปอย่างหนึ่งเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเราเกิดมาทั้งทีเราได้ใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าไหมพลังงานไม่ว่าจะเป็นการพลังงานที่เราใช้ในการเดินในการทำงาน
อ่า ครับ
ก็ใช้แรงงานนะแต่พลังงานอันหนึ่งก็คือพลังงานด้านความคิดเนี่ยแต่มันไม่เกิดผลเนี่ยก็ใช้ใช่ว่าใช้แล้วไม่เสียพลังงานนะ
ครับ
มันใช้แล้วมันก็เปลืองน้ำเหนื่อยนะ
มันเสียกำลังใจด้วยนะอ่าอ่า
อ่าเหนื่อยนะ แล้วทำให้จิตใจไม่ดีพอจิตใจไม่ดีกำลังใจก็ตกกำลังใจตกก็ร่างกายก็อ่อนล้า
อืม
ความเครียดมา เดี๋ยวโรคภัยไข้เจ็บก็มาเห็นไหมครับ
ครับ
มันบั่นทอนไปหมดเลยเพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยสำคัญต้องคิดบวกคิดดีคิดสร้างสรรค์คิดแต่สิ่งที่เป็นไปได้และคิดในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตนสำคัญนะ
ครับ
อย่าไปคิดเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนอื่น
เออ
ไอ้นะ
อย่าไปคิดของคนอื่น
บาง ไอ้นะคือคิดเยอะมากโอ้คิดไปไกลแต่สุดท้ายไปนู่นแต่
ไกลตัวเอง
ไม่ได้ไม่เกี่ยวตัวเองเลย
เออ
อย่างนี้ก็อย่าไปคิดก็เปลืองพลังงานก็คิดแล้วคิดอย่างไร้ซึ่งเหตุผล
ครับ
ไร้ประสิทธิภาพไร้ประสิทธิผลก็ไม่รู้จะคิดไปทำไมก็อย่าคิดซะเลยดีกว่าพระท่านบอกว่างั้นอย่าคิดเลยนั่งเฉยๆ
ครับ
<laughs> มองตัวเองเข้าไว้
เออ ครับ
เดี๋ยวความคิดของท่านก็จะเกิดขึ้นเองนะฮะเอาเป็นว่าเราคุยกันเนี่ยนะให้เห็นภาพบรรยากาศว่าคนเราคิดเยอะแยะ
อืม
นั้นคนหนุ่มสาวเนี่ยก็คิดคิดคิดเขาบอกเดี๋ยวนี้ก็มีเว็บไซต์บางเว็บไซต์ก็อ้าวคิดอะไรก็ไปเขียนเขียนแล้วก็ไปฝากข้อมูลไว้ในเว็บไซต์คนมาซื้อไอเดียไปว่ามันเป็นไปได้คิดอะไรก็มาฝากไว้เผื่อเป็นเงินเป็นทองบ้าง
ครับ
ก็จับ matching ประโยชน์ร่วมกันก็ได้เงินกันไปใช้เห็นไหมฮะ
เออ อืม อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ความคิดเนี่ยหรือบางประเทศบางบางที่นะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เว็บเว็บไซต์บางบ้านเรานะก็มีไอเดียวิธีเขียนเรื่องของว่าถ้าอยากเที่ยวเที่ยวที่ไหนก็ขายความคิด
อืม
เห็นไหมไปเที่ยวมามีประสบการณ์เที่ยวอะไรก็แล้วแต่จะเป็นเที่ยวท่องเที่ยวสถานเริงรมย์เที่ยวอะไรมีข้อมูลเด็ดๆก็มาใส่ข้อมูลไว้อยากรู้อะไรอะไรก็แล้วแต่มาขอดูข้อมูลได้
ครับ
คนขายความคิดก็ได้เงินไป <laughs> คนที่อยากได้ความคิดก็มาซื้อไป
เออ ครับ
เห็นไหมก็ได้ข้อมูลจากการใช้ความคิดให้เกิดประโยชน์ดังนั้นคนเราเนี่ยถ้าคิดเป็นสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำให้ชีวิตพักเรียกเปลี่ยน พลิกผันชีวิตเปลี่ยนมาเป็นอีกคนหนึ่งคนได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ไอ้เรื่องของวิธีคิดเนี่ยทฤษฎีที่สอนกันมาก็มันมีหลายตำราแต่อันหนึ่งที่มันเป็นวิชาที่น่าสนใจเขาพูดถึงเรื่องอ่า strategic thinking
อืม
อ่ากลยุทธ์ในการใช้ความคิด
ครับ
<laughs> ฟังแล้วน่าสนใจไหมฮะนะครับมันเป็นวิชาเรียนนะครับก็สอนว่าจะคิดยังไงกลยุทธ์วิธีคิดก็คืออย่างที่ผมได้เกริ่นในตอนต้นว่าวิธีคิดก็คือ
เออ
คิดเพื่อให้มันเป็นระบบ หรือถ้าให้เป็นภาษาอังกฤษก็บอก systematic thinking คือคิดอย่างเป็นระบบไม่ได้คิดแบบลอยๆคิดแบบไม่มีเหตุผลคิดแบบไม่เป็นรูปธรรม
ครับ
หลักความคิดนั้นก็คือก็ต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากจะวางเป้าหมายก่อนสมมติว่าวันนี้เราคิดว่าอยากจะทำอะไรสักเรื่องหนึ่ง นะ
อืม อืม
อยากทำเรื่องที่เราทำให้เกิดความสำเร็จเราจะทำยังไง เราก็ต้องคิดก่อนว่าหนึ่งความเป็นไปได้มีไหมและในโลกนี้ไปดูซิว่าคนที่คิดอย่างเราเนี่ยมีไหม
ฮะ
ไปศึกษาก่อนเขาคิดอย่างเนี้ยแล้วมันมีกี่คนที่คิดแล้วมันสำเร็จแล้วมันไปติดตรงไหนไปเรียนรู้สิ่งที่คนเขาทำก่อนว่าเขาเป็นไปได้แค่ไหนอย่าไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เสียเวลา
ครับ
เมื่อไหร่ที่มีโอกาสคิดปุ๊บไปหาเลยข้อมูลเนี่ยในเดี๋ยวนี้ก็เขาบอกเอาไปหาที่ไหนล่ะ โอ้ก็ไปหา
เดี๋ยวนี้ง่ายด้วยนะ
อ่า
ข้อมูลอ่ะ
มีขอครูรูเยอะไปหาไอ้นะ
อินเทอร์เน็ตนี่ก็เพียบแล้ว
ก็นี่ไง Google ไง
เออเนี่ย
<laughs> นะ
เออ
ไปหากูรูชั้นนำที่ง่ายที่สุดก็ไป Google ไป search เน็ตเอาหาข้อมูลดูบ้านบ้านเราก็เยอะนะ
เออ หลากหลาย
ว่าไอ้เรื่องที่เราคิดเนี่ยมันมีคนคิดก่อนนี้ไหมเราก็ลองเรียนรู้อ๋อเขาเจอปัญหานี้อ๋อเขาติดปัญหานี้ หลักวิธีคิดง่ายๆเลยครับว่า หนึ่งสำรวจความเป็นไปได้ ก็ดูจากสภาพแวดล้อมว่าในโลกนี้มีใครทำไหม สองเมื่อเราค้นหาจนข้อมูลความเอ้ยมันเป็นไปได้ และมีคนคิดแล้วติดตรงนี้มันติดอะไรขาดอะไรสมมติว่าเขาบอกมันไปไม่ถึงเพราะขาดเรื่องของทรัพยากรคือเครื่องมือ
อ่า
ขาดเรื่องขององค์ความรู้เรื่องความสามารถของคนมาทำอ้าวเราก็ดูซิเราจะเติมเต็มได้ไหม มองย้อนกลับมาหาเราด้วยไอ้ก่อนจะคิดแบบกลยุทธ์ที่ให้มันคิดแล้วสำเร็จเนี่ยไม่ใช่ว่านึกอยากจะคิดนะ
อืม
ผมพูดในตอนต้นนะเกริ่นไว้ว่า อย่าคิดไกลเกินตัวเองหรือว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเองต้องคิดด้วยว่าสิ่งที่เราคิดนั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของเราเปล่า
ก็คือมันจะเติมเต็มให้เราได้ไหมใช่ไหม
คือเราอยากให้มันเกิดขึ้นเนี่ยแต่มันใช่เรื่องของเราไหม
เออ ครับ
ทำแล้วมันทำให้เราดีขึ้นไหม
อืม
นะไม่ใช่บอกโอ้ในเงินในกระเป๋าก็ไม่มีหรอกแต่อยากคิดในสักเรื่องเพื่อคนทั้งโลก <laughs> นะคุณคุณกายฟังแล้วเป็นยังไง
เออ อันนี้มันเกินตัว
<laughs> ก็คุณจะไปคิดทำไม
เออ
<laughs> ให้คนอื่นที่เขา
มันลกสมองเปล่าๆ
มีความพร้อม
ครับ
คิดไปแทนนะเราต้องคิดก่อนว่าเราทำไมถึงคิดอย่างนั้นงั้นเอาความคิดทั้งหมดที่ไม่เสียพลังงาน
อ่า
มาคิดเรื่องที่มันเกี่ยวกับตัวเราเองก่อนอันที่หนึ่งก็คือคิดว่าวันนี้เราอยากเป็นทำอะไรอยากเป็นอะไร
ครับ
อยากใช้สิ่งที่เราคิดทุกวันเนี่ยให้มันต่อยอดเกิดผลกับตัวเรามากที่สุดอย่างน้อยที่สุดเกิดผลกับตัวเราองค์กรเราชีวิตเราครอบครัวเราปากท้องเรานะฮะชื่อเสียงเราอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับเราคงไม่มีในโลกนี้นะครับที่มีคนคิดเรื่องเพื่อผู้อื่นโดยที่ฉันอุทิศเพื่อผู้อื่นแต่ตัวเองตายนะ
ครับ ครับ
คือต้องคิดเรื่องตัวเองก่อนถ้าเรามีความพร้อมเรื่องนี้แล้วเราอยากจะเผยแผ่ค่อยเอาสิ่งที่เราคิดว่าเรามีพร้อมเรื่องนี้แล้วถ้าเรายังไม่พร้อมเอาเรื่องที่คิดเนี่ยมาเติมเต็มสิ่งที่เราขาดก่อน
อ่า ครับ
อันนี้หลักนะ
เอางี้เด้อท่านผู้ชมครับเราจะมากระชับในแง่ด้านความคิด
ครับ ครับ
คิดด้วยทำด้วยอย่างสตีฟจ็อบส์คิดด้วยทำด้วย
ครับ
ธนินท์เจียรวนนท์คิดด้วยแล้วก็หมายถึงว่าลงมือทำด้วย
ครับ
ลงมือลงทุนด้วยไอ้แบบนี้จะได้กรณีศึกษาในลักษณะแบบไหนดีฮะ
ครับ อ้าวง่ายๆนะครับ
อืม
วิธีคิดเนี่ยอย่างสตีฟ จ็อบส์เนี่ยนะครับเขาก็ใช้วิธีการต่อยอดนะฮะ
ครับ อ่า
จากเมื่อก่อนเขาก็บอกเอเขาออก iPod มามันก็ดูดูฟังเพลง
อ่า
นะ
ครับ
แล้วก็ ตอนนั้นก็ยังไม่มีพวกเล่นนงเล่นเน็ตอะไรนะ
อ่า
อ่าก็จะดูแต่ฟังเพลงเดียวดูนู่นดูนี่นิดหน่อยก็มีข้อมูลดาวน์โหลดมา
ครับ อ่า
นะ แต่พอสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันควรจะ ไม่แค่ดูหนังฟังเพลงมันต้องอินเทอร์เน็ตด้วย
อ่า
นะเขาก็คิดถึง iPad
iPad
อ่า
อ่า
iPad
ครับ
พอ iPad ออกมา เอ๊ะมันชักสนุกมันต้องเป็น iPhone
iPhone อ่า
เพราะ
เล็กๆหน่อย
iPhone เนี่ย
อ่า
มันทำได้หมดเลยโทรศัพท์ได้ด้วย
ครับ
เล่นอินเทอร์เน็ตด้วย
อ่า
ดูหนังด้วยฟังเพลงด้วย
ฮะเพราะว่า iPad เนี่ยมันโทรไม่ได้เล่นเล่นได้ทุกอย่างมีหนังดูอ่า
คือเอา อ่า อ่า เอาความคิดทุกเรื่องมารวมกัน
ครับ
syndicate กันต่อยอดซึ่งกันและกัน
อ่า ครับ
เห็นภาพไหมฮะมันก็จากความคิดเนี่ยของคนเราไว้คิดอยากได้นะเอ๊ะมันต้องอย่างนี้นะเขาก็เอาความคิดนั้นมาทำไงให้เป็นผลเมื่อเป็นผลเป็นรูปธรรมได้ไอ้ความคิดนั้นก็แปลเป็นทรัพย์สินเป็นรายได้
อืม อืม
มหาศาลของสตีฟจ็อบส์เห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
นี่คือวิธีคิดของคนนะฮะ
คราวนี้มาพูดถึงความคิดแล้วก็ทำด้วยของธนินท์เจียรวนนท์เนี่ย
ครับ
ทำไมถึงไปเน้นกลุ่มพวกกระทรวงเกษตร จะได้กรณีศึกษาในรูปแบบไหนตรงนี้
คือเรื่องของเกษตรนะครับที่เป็นต้องบอกว่าเป็นความชอบด้วย
อืม ครับ ไก่ด้วยนะไก่ชนด้วยนะ
อ่านะ ไปดูสัมภาษณ์สดนะหลายครั้งเนี่ยนะครับคุณธนินท์เจียรวนนท์พูดเสมอนะท่านบอกว่า
เออ ครับ เออ
ผมชอบไก่ครับชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
<laughs> คนรวยขนาดนั้นยังชอบ
<laughs> ชอบไก่
ครับ
พอคิดถึงเรื่องไก่ทีไรมันชอบอ่ะคือมีความรักในในใน
<laughs> ในไก่ไก่ชนอ่ะ
ในไก่ไม่ว่าจะเป็นท่าทาง
เออ
ขนรูปร่างหน้าตาไก่เนี่ยชอบ
ครับ
หลังจากนั้นก็เลยคิดว่าเอ๊ะต้องทำยังไงก็ทำไก่ขายซะเลย <laughs> เห็นไหม
<laughs> ไก่ซีพีใช่ไหม
อ่าก็ตั้งแต่เลี้ยงไก่
เชตกิวเออ
เลี้ยงไก่
ครับไข่ไก่ด้วย
แปรรูปแปรรูปไก่
เนื้อไก่
เนื้อไก่
อ่า
ขายเนื้อไก่ขายไข่ไก่
ครับ
และอะไรอีก
ไก่
นะ
เชตกิว
อ่ามาแปลเป็นอาหารไก่แล้วก็เป็นคือไก่เป็นอาหาร
อ่าอ่า ค่ะ
นะให้คนกิน
ครับ
แล้วก็เลี้ยงไก่ชน
ใช่
นะส่งไก่ประกวด <laughs> เห็นไหม
<laughs> ก็คือเริ่มต้นจากความชอบ
อ่า
คิดแล้วก็ลงมือทำ
เพราะฉะนั้นอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะอย่าคิดโดยที่ตัวเองไม่ชอบอืมต้องคิดในสิ่งที่เราชอบด้วย
เออ อืม ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้
อ่า
อ่า
ถ้าคิดแล้วสิ่งที่เราคิดมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราชอบอย่าไปเสียเวลาคิด
อื
นะจะทำอะไรต้องคิดในสิ่งที่เราชอบด้วยชอบเสร็จแล้วไม่พอนะ
ม ครับ อ่า
ไม่ใช่ว่าคุณนรินทร์จู่ๆจะรวยกับไก่เลยนะแกก็ลองผิดลองถูก
ครับ อ่า
นี่ถ้าไม่มีไข้หวัดนกนี่คุณนรินทร์คงไม่เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้นะ
ครับ
อ่าฟังนี้แล้วเป็นไงฮะ
งงเลยดิ
งง
<laughs> ทำไมทำไม
คืออย่างนี้ครับทุกท่าน
ฮะ
ไอ้ตอนปีที่มันเจอไข้หวัดนกเนี่ยอ่าไม่สองสามปีหลายปีแล้วนะฮะ
สองสามปีที่ผ่านมาอ่า ฮะ
ต้องห้าปีหกปีแล้วเนี่ยตอนเราเจอไข้หวัดนกเข้าไปเนี่ยโอ้โห
ครับ อ่า
นะครับพอเริ่มเกิดไข้หวัดนกลามมาบ้านเราเมืองไทยทั่วโลก
อืม
ปัญหาตามมาครับคนไม่บริโภคไก่
ครับ
คุณธนินรู้วิธีการเอ๊ะทำไงถ้าชนะเรื่องนี้ได้แกรวยเลย
เออ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาไก่แกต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 กและแกก็ทำย่ำแย่เลยนะ
ตกมาก อ่า
ผมจำได้ว่าหุ้นแกเนี่ยร่วงไปเหลือสองสามบาท
ครับ
นะ หลังจากนั้นแกก็คิดวิธีการโอ้ยก็ทำฟาร์มปิด
เออ
ทดสอบหาวิธีการจนกระทั่งเลี้ยงไก่แล้วไม่เป็นโรค
ฮะ
เป็นที่ยอมรับว่าไก่ซีพียอดเยี่ยม
ไม่เป็นโรค
หลังจากนั้นแกก็ขายไก่ไปทั่วโลก
ยี่ห้ออื่นขายไม่ได้
โอ้โหตอนนี้ออเดอร์กำลังไหลมา
เออ
ทำให้ ซี พี เนี่ยขายไก่เยอะมาก
ครับ
แล้วก็มีวิธีการที่ทำให้ไก่ปลอดภัยล่าสุดตอนนี้ก็ติด top chart แล้วก็ติดประเทศไทยก็เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งไปเรียบร้อยด้วย
ครับ
มูลค่าหุ้นด้วยมูลค่าทรัพย์สินที่มากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะเพราะหุ้น
อืม
ซี พี วันนั้นสามบาทขึ้นมาสามสิบกว่าบาท
อืม
เห็นภาพไหมฮะ
ดีดดีดขึ้นมาเลย
อ่าดีขึ้นมาเลยนะฮะ
ครับ
ล่าสุดนี่สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดขึ้นไปที่ขนาดนี้เลยนะ
อ่า
ก็คิดดูว่ารวยขึ้นไปกี่กี่เท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ด้วยเหตุผลนี้นะครับทำให้ คนที่เจอปัญหาเนี่ยเอาความคิดที่เฮ้คนกลัว และแก้ความคิดของคนที่กลัว
ครับ
เป็นความไม่กลัวเอาตรงนั้นมาเป็นจุดได้เปรียบสร้างความสามารถที่แตกต่าง
ครับ
ชนะได้รวยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยได้
ครับครับ
เห็นไหมฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าท่านผู้ชมครับ เราจะมาพูดถึงวิธีคิด ของคนเครือข่ายขายตรง คิดอย่างไร ทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ พักครู่เดียวครับ
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา